ภาพบ้านหรูของแอนวาสนากลับมาใช้ชีวิตเปิดภาพบ้านหรูของแอนวาสนาค่ะ เป็นดาราสาวอีกหนึ่งคนที่มากด้วยความสามารถจริงๆค่ะ เธอคนนี้อยู่ที่เชียงใหม่สวยและพื้นที่นั้นก็มีเยอะด้วยค่ะสำหรับบ้านของเขาสำหรับเธอคนนี้เป็นอดีตนางเอกสาวสวยมากเสน่ห์ของวงการบันเทิงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า ในอดีตเธอเป็นเบอร์ต้นๆของวงการเลยแหละค่ะเพียบพร้อมไปทั้งความสวยความสามารถสำหรับสาวแอนวาสนาเธอมีเชื้อสายอเมริกันเกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เธอเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นค่ะ ด้วยการถ่ายแบบจากนิตยสารแพรวและนิตยสารแฟชั่น ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆ พร้อมกับผลงานโฆษณา งานมิวสิกวิดีโอเพลง เติมน้ำมันของไมโคร เพลงสัญชาตญาณของนูโว ก่อนจะมีผลงานแสดงเต็มตัวกับการชักชวนของประยูรวงศ์ชื่น ในภาพยนตร์เวลาในขวดแก้วได้รับบทเป็นจอมนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้เราไม่พลาดค่ะ จะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของเขากัน ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นก็อยู่ในวงการมาร่วม สามสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ทำให้สาวแอนเธอต้องไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ก่อน ที่มีพื้นที่อย่างมากมายกว้างขวางแถมดูร่มรื่นและทัศนียภาพนั้นดีมากๆ ในทั้งนี้บ้านสวนในฝันที่ใครหลายๆคนน่าจะชื่นชอบ น่าจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ สวยขนาดไหนลองมาชมภาพกันค่ะ